รองผบตรวางมาตรการเข้มเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันอาชญากรรมช่วงเทศกาลวันหยุดยาว เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผอ.สปปตร.เป็นประธานประชุมติดตามขับเคลื่อนงานป้องกันและปราบปราม และมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในห้วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์โดยมีหน่วยงานผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ทั้งนี้พลตำรวจเอกรอยได้เปิดเผยว่าวันนี้ได้แจ้งกำชับให้ที่ประชุมในหน่วยปฏิบัติด้านการป้องกันและปราบปรามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกหน่วยปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผบตร.ได้สั่งการให้จัดฝึกอบรมให้แก่ผู้ปฏิบัติงานสายป้องกันและปราบปราม โดยจะมีการตรวจสอบประเมินผลการฝึกจัดทำคู่มือการปฏิบัติและศึกษาได้ด้วยตนเองอยู่ในแอปพลิเคชันแทนใจของตร.สอง จากการตรวจสอบเหตุที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์ กำชับให้ลงรายละเอียดให้ครบถ้วน สถานที่เกิดเหตุ และพฤติการรายละเอียดต่างๆ เพื่อตรวจสอบได้และเพื่อการวางแผนป้องกัน สาม กำชับให้เข้มงวดกวดขันจับกุมสถานที่ที่มีการกระทำผิดอย่างเคร่งครัด หากตรวจพบว่ามีการปล่อยปละละเลย จะพิจารณาข้อบกพร่องเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ สี่ ในการตั้งด่านตรวจ จุดตรวจ จุดสกัด ให้ปฏิบัติตามหนังสือตร.ด่วนที่สุด เรื่องกำหนดแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการตั้งด่านตรวจ จุดตรวจ และจุดสกัด เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ห้า ให้ทุกหน่วยจัดทำแผนเผชิญเหตุ และการเข้าระงับเหตุ เหตุทะเลาะวิวาทในโรงพยาบาล และทำการฝึกซักซ้อมตามรูปแบบที่ได้รับการฝึกอบรม โดยให้มีความพร้อมในการปฏิบัติ หก ทุกพื้นที่จัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ปฏิบัติตามมาตรการที่สบค ได้กำหนด และให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เจ็ด การอบรมปล่อยแถวสายตรวจทุกผลัด เป็นสิ่งที่ผู้บังคับบัญชา ผู้กำกับการ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามต้องลงไปดู ควบคุมการปฏิบัติ การส่งมอบข้อมูลอาชญากรรม เหตุต่างๆที่เกิดขึ้นและการตรวจสอบความพร้อมในการปฏิบัติงานของสายตรวจ และ แปด งานป้องกันและปราบปรามเป็นงานที่มีข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติเป็นกำลังพลกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฉะนั้นการขับเคลื่อนงานส่วนใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายป้องกันและปราบปราม สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำการจัดหาสนับสนุนงบประมาณอุปกรณ์ในการทำงานต่างๆให้กับผู้ปฏิบัติหากมีข้อสงสัยไม่เข้าใจให้ทำการสอบถามข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง เพื่อจะได้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องไม่คลาดเคลื่อน ให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำงาน และพัฒนาองค์กรให้เป็นที่ยอมรับ